สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพุธที่ 11 มิถุนายน 2568 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับก็วันนี้ HereWeGo แล้วนะก็รอตั้งนานนะครับโจนการ์เซียผู้รักษาประตูจากเอสปันยอนก็ปิดดีลเรียบร้อยครับเหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของการเสริมทัพนะเรามาฟังความเห็นของฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังนะก็เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกหรือว่าปีกเพิ่มเติมของบาร์ซ่ากันแล้วก็เรื่องของดิวขาออกนะครับโอ้โหเคราดมาตินนี่เนื้อหอมใช้เล่นนะมีบอลมัดครับที่เข้ามาให้ความสนใจในตัวน้องด้วยนะครับส่วนเอ็กเตอร์ฟอร์ดเนี่ยดูเหมือนไม่มีความคิดนะปฏิเสธที่จะย้ายทีมแล้วก็มีข่าวบอกว่าทางฮันซี่ฟลิกผู้จัดการทีมเนี่ยชื่นชอบอีวานเปเรซิสด้วยนะที่เคยมีข่าวบอกว่าเสนอตัวอยากจะย้ายมาเล่นให้กับบาร์ซ่าแต่มันจะไม่ได้กระทบกับปีกนะครับคือต้องบอกแบบนี้ว่าต่อให้เซ็นเปริซิชเนี่ยบาร์ซ่าก็จะยังคงเอาปีกที่สามารถเข้ามาแล้วเป็นตัวหลักให้กับทีมได้อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันขอคนละ1ไลค์ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ขอคนละ1 sub อย่าลืมกดให้กันขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับฝาก EBC Financial Group แพลตฟอร์มการลงทุนด้านการเงินที่ปลอดภัยและกราฟเสถียรที่สุดเป็นพันธมิตรกับบาร์ซ่าด้วยครับใครที่เป็นสายเทรดหุ้นเทรดทองหรือคุณพ่อคุณแม่เป็นเทรดเดอร์นะครับก็ขอแนะนำโบรกเกอร์เจ้านี้เลยนะตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะครับใครที่เปิดบัญชีเทรดกับ EBC เขาก็จะมีแจกของรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์แท้จากบาร์ซ่าด้วยห้ามพลาดเลยสามารถเข้าไปสอบถามหรือติดตามเพิ่มเติมได้ครับที่แฟนเพจของ EBC Thailand นี่ก็ไปกดไลค์เอาไว้นะครับเขาจะมีการไลฟ์แนะนำด้านการลงทุนด้วยก็ขอฝากเพื่อนๆนะแล้วก็ใครที่มองหาโทรศัพท์มือถือครับ HMD ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือโนเกียรายเดียวรายใหญ่ที่สุดของยุโรปมุ่งสู่ปีที่ 9 มาตรฐานยุโรปทนทานไว้ใจได้ในราคาประหยัดมีหลายรุ่นเลยครับเคส 5G จอสวยใจละลายแรงไม่มีกั๊กแล้วก็มีบาซ่าฟิวชั่นนี่มาพร้อมกับเคสลายเซ็นนักเตะแล้วก็บาซ่า3210นะครับนี่ตัวที่ตั้งอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยเป็นปุ่มกดแบบคลาสสิกนะก็โอ้โหอึดถึกทนไม่ต้องกลัวพังใช้งานยาวๆอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยใครสั่งซื้อแล้วครับส่งภาพส่งรูปมาเป็น feedback ให้ผมหน่อยจะได้ส่งไปให้กับสปอนเซอร์นะครับเขาจะได้ต่อสัญญาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ใครอยากใช้บริการรถยนต์แบบครบวงจรกัปตัน Wash and Garage ครับซอยสายไหม56นะก็มีทุกอย่างเลยล้างรถเคลือบแก้วติดฟิล์มฟิล์มกรองแสงเปลี่ยนสีรถอบโอโซนแก้เฉพาะซ่อมเฉพาะจุดนะครับดูแลให้เป็นอย่างดีเจ้าของเป็นแฟนบาร์ซ่าใครอยู่ละแวกใกล้เคียงเนี่ยก็ ไปใช้บริการกันได้นะครับขอฝากด้วยนะตอนนี้มีโปรโมชั่นเคลือบกราฟินครับเหลือ 7,900 บาทโอ้โหราคาดีสุดๆเลยนะคงทนสูง1ปีลดการเกิดรอยลดการเกาะตัวของฝุ่นแล้วก็คราบสิ่งสกปรกด้วยนะครับโทรไปจองคิวนะหรือสอบถามได้ 064-635-4525 แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขอย้ำ ใครยังไม่ได้สั่งเสื้อยามาวฉลองดับเบิลแชมป์วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับสั่งได้ถึงแค่ 5 โมงเย็นวันนี้เท่านั้นใครที่ทักมาแล้วเลือกสีเลือกไซส์แล้วแต่ยังไม่ชำระเงินนะวันนี้ 5 โมงเย็นปิดแล้วปิดเลยไม่มีผลิตเพิ่มเสื้อจะกลายเป็น Limited Edition ทันทีนะครับผม520 บาทส่งฟรีทั่วประเทศ LINE แอดนะมีตัวแอดด้วยนะครับขวัญช็อป1ตามนี้เลยเดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะก็ฝากเพื่อนๆด้วยฝากอุดหนุนกันหน่อยคือรับประกันจากคนที่ได้เสื้อไปแล้วนะครับสวยเนื้อผ้าดีนะ การันตีเลยซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนก็ขอฝากด้วยนะครับ5 โมงเย็นเท่านั้นนะเรื่องแรกก็หลายคนถามกันเข้ามาเยอะครับเกี่ยวกับเรื่องของโทษปรับ ที่ยูฟ่าลงโทษบาร์ซ่าเกิดจากอะไรก็ย้อนกลับไปในปี 2022 ครับตอนนั้นเนี่ยบาร์ซ่าก็ใช้คันโยกทางเศรษฐกิจนะที่เราตามข่าวเพื่อเซ็นสัญญากับชูสกุนเด้กับเลวานดอฟสกี้กับราฟินญานะก็ยูฟ่ามองว่าเงินที่บาร์ซ่าได้จากคันโยกทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่สอดคล้องหรือมันไม่ถูกต้องตามกฎนะครับเขาก็เลยลงโทษปรับ60 ล้านยูโรคือตอนแรกผมเห็นเนี่ยผมยังตกใจเลยเฮ้ยปรับอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่การกระทำความผิดครั้งแรกของบาร์ซ่านะครับคือในอดีตเนี่ยบาร์ซ่าก็เคยแบบ มีความผิดในเรื่องของกฎการเงินอะไรกับยูฟ่าเนี่ยมาก่อนอยู่แล้วนะเขาก็เลยปรับด้วยตัวเลขค่อนข้างสูงแต่ว่า ในเกมรอบชิงชนะเลิศของ Nations League เนี่ยโจน ลาปอร์ต้าครับได้เดินทางไปนะเข้าพูดคุยกับทางเซฟิลินประธานของยูฟ่าเพื่ออธิบายนะบอกว่าคือบาร์ซ่ามันไม่ใช่สโมสร เหมือนกับนิติบุคคลนะไม่เหมือนกับทีมในพรีเมียร์ลีกที่เจ้าของเนี่ยสามารถ อัดฉีดเงินสดของตัวเองเข้าไปในกระแสรายได้เพื่อให้ทีมเนี่ยมันมีเงินไปจับจ่ายใช้สอยนะแต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยเป็นองค์กรที่ถือหุ้นโดยแฟนบอลนะก็เลยต้องใช้วิธีการคันโยกแบบนี้นะครับก็มีการปรับความเข้าใจกับเซฟิลินซึ่งเขาก็รับฟังแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็ลดโทษปรับให้เหลือ15ล้านยูโรนะคือบาร์ซ่าก็ยังต้องจ่ายเงินก้อนนี้ให้กับทางยูฟ่าแล้วก็ได้รับการกำชับมาว่าถ้าต่อไปเนี่ยมีการทำลักษณะแบบนี้อีกเนี่ยจะไม่ลดโทษให้แล้วนะนู่นนี่นั่นนะครับคือ สโมสรก็พยายาม แจ้งกับเซฟิลินแหละว่า คือเราก็ทำตามกฎนะแต่ด้วยความที่ บาร์ซ่าเนี่ยมันมี โครงสร้างค่อนข้างใหญ่นะก็ต้องหาวิธีในการเพิ่มกระแสเงินสดให้กับทีม นะก็ว่ากันไปตามกระบวนการแล้วก็ทางยูฟ่าเขาก็เน้นย้ำด้วยว่าไม่ให้ทำผิดกฎอีกแล้ว นะครับก็นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะทำให้เราต้องรัด นะใช้จ่ายแบบรัดกุมต่อไปก่อนอีกอย่างน้อยๆผมว่าปีถึง2ปีถึงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะส่วนค่าปรับ15ล้านยูโรเนี่ยจะไม่ถูกใส่ลงในบัญชี Financial นะครับคือแยกออกจากกันนะไม่ได้หมายความว่าเสียค่าปรับแล้วต้องลงบัญชีด้วยแล้วจะไปกระทบกับเรื่องของการเสริมทัพหรือเปล่านะมันแยกคนละส่วนก็ให้เข้าใจตรงจุดนี้ด้วย นะหลายทีมก็โดนนะครับไม่ใช่แค่บาร์ซ่า PSG แมนซิตี้เชลซีแอสตันวิลล่านี่โดนกันหมด นะครับเรื่องของโทษปรับนะอ่ะโอเคนะนี่คือเรื่องแรกทีนี้โจนการ์เซียครับประตูจากเอสปันยอนนะก็ฟาบิโซโรมาโน่ครับ HereWeGo เรียบร้อยเอกสารทุกอย่างนะครับได้รับการอนุมัติเสร็จสิ้นนะตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ บาร์ซ่านำเงินไปจ่ายค่าฉีกสัญญาที่สำนักงานของลาลีกานะก็เมื่อวานนี้เนี่ยทนายความของการ์เซียเดินทางมาที่ สโมสรก็คิดว่าน่าจะนำเงินไปแล้วแหละก็เดี๋ยวน่าจะมีการจ่ายกันภายในวันนี้หรือไม่ก็ภายในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ ส่วนเรื่องของรายละเอียดนะโจนการ์เซียเนี่ยจะเซ็นสัญญากับบาร์ซ่า5 ปีครับจนถึงปี 2030 แล้วก็ค่าเหนื่อยนะแหล่งข่าวยังไม่ได้ระบุตัวเลขที่ชัดเจนนะครับแต่มีการเปิดเผยจากสื่ออย่างมุนโดนะบอกว่ากาเซียเนี่ยจะได้รับประมาณ 100,000 ยูโรต่อสัปดาห์คือเขารับอยู่กับทางเอสปันยอนค่อนข้างถูกเนื่องด้วยเขาเพิ่งจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เป็นฤดูกาลแรกนะครับข่าวบอกว่าตอนอยู่เอสปันยอนเนี่ยเขาได้ 300,000 ยูโรต่อปีนะไม่ใช่ต่อสัปดาห์ 300,000 ยูโรต่อปีหลังหักภาษีแล้วนะครับก็จะเหลือประมาณ 5,800 ยูโรต่อสัปดาห์ถูกมากนะทีนี้พอมาอยู่กับบาร์ซ่ามันก็จะต้องได้เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาจาก 5,700 เนี่ยก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณสัก 50,000 เกือบ 60,000 หลังจากหักภาษีไปแล้วนะก็ถือว่าสมเหตุสมผลดีนะแล้วก็มารอดูฝีไม้ลายมือกันก็เดี๋ยวจะต้องเริ่มจากในช่วง pre-season เลยนะครับใครอยากจะไปดูฟอร์มของกาเซียด้วยตาตัวเองเนี่ยก็นะยัง เปิดทัวร์อยู่นะตอนนี้ผมก็ยังทำทัวร์อยู่นะครับไปดูบาร์ซ่าที่ญี่ปุ่นนะใครอยากจะไปจอยกันก็ inbox มาได้นะมาสอบถามโปรแกรมมาดูราคากันได้ นะครับผมอ่ะนี่ถือว่าเป็นดีลแรกของบาร์ซ่าในช่วงตลาดซัมเมอร์ แล้วก็ มาร์คอังเดร แทสเตเกนนะเมื่อวานอธิบายไปแล้วเดี๋ยวจะมีการมาพูดคุยกับเดโก้กับบอร์ดบริหารนะถึงทิศทางหลังจากนี้ แต่ตัวของสเตเกนเนี่ยมาก้านะครับสื่อสเปนบอกว่าเขายังเชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีดีพอที่จะเบียดตำแหน่งตัวจริง กับโจนการ์เซียได้ นะคือเอาง่ายๆอยากจะขอสู้ต่อนั่นแหละแต่ในมุมสโมสรคืออยากจะให้เขาย้ายเพื่อลดภาระค่าเหนื่อยคือไม่ได้ว่าไม่อยากเก็บสเตเกนเอาไว้นะครับแต่ว่าค่าเหนื่อยของเขาค่อนข้างสูงประมาณ 250,000 ยูโรต่อสัปดาห์บาร์ซ่าก็อยากจะลดตรงนี้นะแล้วก็เก็บคนที่ค่าเหนื่อยถูกกว่าเอาไว้อย่างวอยเชียเชสนี่นะก็โรมาโน่เนี่ยบอกว่ามีหลายสโมสรในยุโรปครับที่จับตาดูสถานการณ์ของแทเซเกนอยู่ถ้าเขาบอกว่าพร้อมย้ายก็มีทีมที่ยินดีจ่ายค่าตัวเพื่อเซ็นสัญญากับแทเซเกนแน่นอน ในใจผมแม้ว่าสเตเกนจะไม่อยากไปแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว นะหนทางของการย้ายทีมเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ เหมาะสมที่สุดของทุกฝ่ายนะผมเชื่อแบบนั้น นะครับก็รอแค่ว่าจะไปจบกับทีมไหนแค่นั้นเองนะเห็นมีข่าวเมื่อวานก็รายงาน กับกาลาตาสลายนะครับมีแว่วๆกับแมนยูไนเต็ดนะแล้วก็มีทีมจากซาอุดิอาระเบียด้วย นะก็ขึ้นอยู่กับสเตเกนว่าจะเลือกยังไงนะครับ หน้าหนึ่งของมุนโดเดปอร์ติโบวันนี้ เป็นรูปของอีวานเปเรซิชครับปีกวัย 36 ปีทีมชาติโครเอเชียนะจากทาง PSV Eindhoven คือตอนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นนะครับก็หมดสัญญากับ PSV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเคยมีข่าวเมื่อประมาณสัก 2-3 วันก่อนนี่แหละบอกว่าเปเรซิชเนี่ยได้มีการติดต่อ มายังเดโก้ครับเพื่อ แสดงความประสงค์ว่าอยากจะย้ายมาร่วมทีมด้วยนะต้องการที่จะย้ายมาเป็นส่วนหนึ่งในทีมของฮันซี่ฟลิกนะมุนโดก็รายงานครับบอกว่าใจจริงเนี่ยฟลิกก็ชื่นชอบเปเรซิชนะมองว่าเรื่องประสบการณ์ของเปเรซิชเนี่ยสามารถเป็นประโยชน์ให้กับทีมได้ แล้วก็เล่นได้หลากหลายนะเล่นปีกขวาก็ได้เล่นปีกซ้ายก็ได้เล่นเป็นวิงแบ็กก็ได้หรือแม้กระทั่งกับ PSV ในช่วงหลังๆเนี่ยเขาขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าด้วยซ้ำไป ก็ไม่ปิดโอกาสในการเซ็นสัญญากับเปเรซิชนะแล้วก็ต้องย้ำว่าไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดเซ็นกับเปเรซิชแล้วบาร์ซ่าจะไม่เอาปีกคนใหม่ คือโควต้าของเปเรซิชเนี่ยมันเป็นโควต้า low cost นะครับ ก็อยู่ในหมวดที่ ค่าใช้จ่ายถูกเซ็นฟรีค่าเหนื่อยหลักหมื่นยูโรต่อสัปดาห์เท่านั้นเองไม่ได้กระทบกับโครงสร้างของ Financial Fair Play แต่อย่างใดนะก็อาจจะเซ็นเอามาเป็น backup ได้เผื่อในกรณีฉุกเฉินแล้วก็ไปหาปีกที่เข้ามาแล้วเป็นตัวจริงได้อีกคนหนึ่งอย่างที่เดโก้บอกนะบาร์ซ่าอาจจะเสริมแนวรุกสัก 1-2 คนนี่ก็อาจจะเป็น1ใน2คนนั้นก็ได้ นะครับผลงานของเขาในฤดูกาลก่อน กับ PSV นะ16 ประตูกับ 10 แอสซิสต์รวมทุกรายการและจริงๆก็ถือว่าไม่แย่นะตัวเลข กับอายุของเขา นะครับอ่ะอันนี้ก็ รอดูคืออย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกกับดีลนี้เพราะมันไม่ได้ไปกระทบกับแนวทางในการซื้อปีกตัวหลักของบาร์ซ่า ตามที่สื่อเขาให้ข้อมูลเอาไว้ นะครับอ่ะส่วนปีกตัวหลักมันก็ยัง มันสลัดไม่หลุดนะครับมันยังวนเวียนอยู่กับชื่อของหลุยส์ดิอาซนะแม้ว่า ทางสื่อ tier หนึ่งอย่างเดวิดออนสตีนนะก็เน้นย้ำว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีการ เจรจาด้วยนะคือไม่อยากจะปล่อยดิอาซนะแต่ว่าหลายๆฝ่ายเขาก็วิเคราะห์กันว่าอาจจะเป็นนะเรื่องของการเล่นเกมเล่นโป๊กเกอร์หรือเปล่า เพื่อเรียกค่าตัวนะแล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งดิอาซเอาไว้ 80-85 ล้านยูโรคือมันสูงมากนะคือตัวเลขนี้เนี่ยมีแค่ทีมในซาอุดิอาระเบียเท่านั้นที่พร้อมจ่ายนะแล้วก็มีข่าวกับอัลนาเซอร์นะครับที่เตรียมจะยื่นข้อเสนอเข้ามาให้ ลิเวอร์พูลพิจารณาแต่ว่า มุนโดโดยผู้สื่อข่าว เฟนันมาติเนสกับโรเจอร์โตเรลโยครับสองคนนี้ก็ถือว่าเป็น tier สูงนะคือถ้ามันมาจากสื่อเล็ก นักข่าวใครก็ไม่รู้เนี่ยผมคงไม่หยิบมาพูดเพราะผมเคยบอกแล้วว่าดีลของดิอาซมันน่าจะจบแล้วกับบาร์ซ่าแต่มันยังไม่จบไงนะครับคือมุนโดบอกว่าบาร์ซ่าเชื่อว่าในท้ายที่สุดลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยให้ดิอาซย้ายในราคาที่สมเหตุสมผล เพราะตัวนักเตะ ไม่มีความคิดที่จะไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย นะคือดิอาซน่าจะปฏิเสธการย้ายไปซาอุแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยก็คงอยากจะได้เงินเพราะเขาไปทุ่มในดีลของฟลอเรียนเวียสนะเห็นข่าวบอกอาจจะสูงถึง150ล้านยูโรเลยก็เป็นได้ นะก็อยากจะได้เงินมา ครอบคลุมตรงส่วนนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือตลาดซื้อขายปกติมันยังไม่เปิดทำการนะครับวันที่15มิถุนายนนี้ตลาดจะเปิดคือในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นตลาดรอบพิเศษ นะของทีมที่ได้ไปเล่นใน ชิงแชมป์สโมสรโลกบาร์ซ่ายังมีเวลาอีกเยอะครับในการ โน้มน้าวใจทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ตัวของดิอาซด้วยนะครับแต่มุนโดเน้นย้ำว่าเหมือนดิอาซถ้าต้องย้ายถ้าต้องเลือกตอนนี้ในใจเขามีแค่2ตัวเลือกคืออยู่กับลิเวอร์พูลต่อหรือถ้าย้ายก็จะขอย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น เมื่อเช้านี้โอ้โหโซโล่เดี่ยวเข้าไปยิงใส่อาร์เจนตินาไม่รู้ว่าค่าตัวจะขึ้นอีกหรือเปล่า สรุปง่ายๆดีลนี้บาร์ซ่ายังคงไม่ยกธงขาวแล้วก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะยอมขายในราคาที่ บาร์ซ่าตั้งเอาไว้ก็คือประมาณสัก60ล้านยูโร คือมันเป็นเกมวัดใจ นะครับวัดใจทั้งบาร์ซ่าด้วยวัดใจทั้งดิอาซวัดใจทั้งลิเวอร์พูลด้วยคือถ้าเกิดว่าตัวของดิอาซเป็นคนผลักดันให้การย้ายทีมมันเกิดขึ้นผมว่ามันจะง่ายลิเวอร์พูลเขาคงแบบอ่ะโอเคอยากไปใช่ไหม ไปก็ได้ค่าตัวก็อาจจะไม่ได้ตั้งเวอร์แต่ดิอาซก็ยังเหมือนแบบเก้ๆกังๆยังลังเลอยู่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะพูดตรงๆว่าเขาอยากย้ายทีม เหมือนที่มีบทสัมภาษณ์ออกมาก่อนหน้านี้ว่ามันขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลนะที่ดิอาซเขาบอก นะครับ ส่วน กรณีของมาคัสแรดฟอร์ดเรามาฟังความเห็นของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเขาก็ไปจัดรายการกับดาโซน โรมาโน่บอกว่า บาร์ซ่าเนี่ยชื่นชอบในตัวของแรดฟอร์ดนะมีการพูดคุยกับเอเย่นที่เป็นพี่ชายของเขาหลายต่อหลายครั้ง ดังนั้นเนี่ย ถ้าให้ย้ำตรงนี้คือแรดฟอร์ดอยากย้ายมาบาร์ซ่ามากๆโรมาโน่บอกผมยืนยันได้ 100% ว่าแรดฟอร์ดอยากเล่นในสเปนอยากใช้ชีวิตอยู่ในสเปนอยากเล่นให้บาร์ซ่าเขามีความปรารถนาเช่นนั้นเนี่ยมาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วแต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าอันซูฟาติเนี่ยไม่ย้ายทีมเพราะฉะนั้นบาร์ซ่าก็เลยไม่ได้เซ็นสัญญากับใครในช่วงตลาดหน้าหนาวแต่ตอนนี้เนี่ยมันแตกต่างออกไปเพราะฟาติกำลังจะย้ายออกบาร์ซ่ามีตัวเลือกในตำแหน่งปีกเนี่ย ประมาณ 3-4 ชื่อ แต่แรดฟอร์ดก็ยังมีโอกาสอยู่เราต้องรอดูว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะตัดสินใจยังไงเพราะตอนนี้แมนยูต้องการค่าตัว40ล้านปอนด์ ผมคิดว่าบาร์ซ่าน่าจะรออีกสักหน่อยเพื่อดูว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหรือไม่ถ้าเกิดใช่ก็คือสมมติถ้าเกิดว่าแมนยู แบบยอมให้ยืมตัวได้ มีโอกาส 40% ที่แรดฟอร์ดจะเป็นทางเลือกนะตอนนี้ยังไม่ได้มีการเจรจาคืบหน้าใดๆแต่ยืนยันว่าทั้งตัวแรดฟอร์ดก็อยากมาบาร์ซ่าแล้วบาร์ซ่าก็มองให้เขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการเสริมแนวรุกจริงๆนะครับโรมาโน่บอกเขาก็ ไม่ขอบอกชื่อแล้วกันว่าบาร์ซ่าสนใจใครอยู่บ้างแต่ว่ามี 3-4 คน นะก็เราก็พอเดาได้อะดิอาซแรดฟอร์ด ลุคแมนนะอีกคนนึงก็อาจจะเป็นทาง ราฟาเอลเลอาหรือไม่ก็นิโก้วิลเลียมส์นะครับ ซึ่งทางฝั่งเลเอาเนี่ยนะเฟรันมาติเนสของมุนโดเขาก็บอกเอาไว้นะครับว่าบาร์ซ่ายัง เหมือนลังเลอยู่นะในดีลของเลเอาว่ามันจะแบบตอบโจทย์หรือเปล่ามันจะคุ้มค่าต่อการลงทุนไหม นะสื่อบอกว่า เอซิมิลานเนี่ยตั้งค่าตัวเอาไว้ 60-65 ล้านยูโรถามว่าแพงไหมไม่แพงหรอกมันก็ใกล้เคียงกับนิโก้วิลเลียมแต่บาร์ซ่า ยังขอเวลาในการประเมินก่อนว่าเลเอาเนี่ยจะเข้ามาแล้วแบบสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ทันทีเลยหรือเปล่า ซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกันว่า มึงจะประสงสัยทำไมวะในตัวของเลเอานะครับคือ เดโก้มันอยากได้ดิอาซแค่นั้นแหละ นะคือไม่ใช่ว่ามันไม่อยากได้ปีกคนอื่นนะมันก็อยากได้แหละมันก็เล็งๆเอาไว้แต่ว่า ผู้อำนวยการกีฬามันอยากได้ดิอาซมากกว่า มีอีกคนนึงด้วยวันนี้ก็โอ้โหเป็นชื่อใหม่นะอันนี้ no name เลยนะครับคืออันโตนิโอนูซ่าครับเป็นปีก ของทาง เอเบไลซิกนะเป็นปีกนอร์เวย์วัย20 ปีนะคือเจ้าตัวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่า ตั้งแต่ยังเด็กเนี่ยทีมที่ผมชื่นชอบคือบาร์ซ่าตอนนี้เนี่ย นะผมก็มีความใฝ่ฝันว่าผมอยากจะเล่นให้กับบาร์ซ่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมสามารถพูดได้ผมอยากเล่นเคียงข้างกับลามินยามาลผมอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงมันคงจะสนุกดีถ้าเกิดว่าได้เล่นด้วยกันนี่ก็โหพูดแบบเปิดทางมาอยู่แล้วนะครับก็เป็นปีกซ้ายนะที่ถนัดเท้าขวาเป็นปีกเลี้ยงตัดเข้ามายิงผลงานฤดูกาลที่แล้วในบุนเดสลีกา25 นัด 3 ประตูกับ4 แอสซิสต์นะครับรวมทุกรายการ 5 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ นะอายุ 20 ปีอันโตนิโอนูซ่านะครับผมยังไม่ได้ดูฟอร์มนะใครที่เห็นฟอร์มเคยไปดูไอเด็กคนนี้เนี่ยคิดว่าฟอร์ม ดีพอที่จะเล่นให้กับบาร์ซ่าหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อย นะคือใจมาแล้วตอนนี้ก็ค่าตัวประเมินเนี่ยอยู่ที่ 30 ล้านยูโร นะครับ มาดูที่เคราดมาตินกันหน่อยนะก็นอกเหนือจากทางวูฟแฮมตันแล้วนะมีการรายงานบอกว่าบอร์นมัธครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยากจะได้ตัวเคราดมาตินไปเสริมทัพด้วยบาร์ซ่าพร้อมขายนะครับก็ตั้งค่าตัวเอาไว้ขั้นต่ำ12 ล้านยูโร นะแล้วก็ เหมือนกับตอนนี้เนี่ยตัวนักเตะเองก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสในการย้ายทีมด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวจะขอรอพูดคุยกับบอร์ดบริหารเนี่ยหลังจากจบ ทัวร์นาเมนต์ของสเปน U21 ก่อน เดี๋ยวหลังจากจบเกมทีมชาติก็จะมาพูดคุยกับบอร์ดบาร์ซ่าแล้วว่าจะเอายังไงต่อกับทิศทางหลังจากนี้ นะครับ มีสิทธิ์ย้ายนะในมุมของผมเนี่ยมีสิทธิ์ย้ายเพราะน้องก็คงแบบอยากจะไปเพื่อเป็นตัวจริงอ่ะถ้าไปวูฟหรือว่าไปบอร์นมัธเนี่ยผมมองว่ามีระดับเป็นตัวจริงได้เลย นะครับแต่ว่าเอ็กเตอร์ฟอร์ดข่าวบอกว่าน้องปฏิเสธการย้ายทีมนะครับเหมือนว่าจะอยากสู้ต่อเพื่อตำแหน่งในทีมบาร์ซ่าแล้วก็ไม่มีปัญหากับการตกเป็นตัวสำรองด้วย ปิดท้ายนะครับเรื่องของ คัมนูนะใครที่อยากรู้ว่าจะกลับไปเล่นเมื่อไหร่ก็มีการยืนยันจากคาเบียเตบาสครับประธานลาลิก้านะบอกว่าบาร์ซ่าจะกลับไปใช้สนาม New Spotify คัมนูเนี่ยใน วันประมาณช่วงวันที่ 20 กันยายนนะก็คือประมาณ matchday ที่ 4 ของฤดูกาลนะครับแล้วก็บาร์ซ่าได้ยื่นเรื่องขอนะเล่นเป็นทีมเยือน 3 นัดแรก เพื่อให้สนามมันเสร็จทันนะครับก็ไปเล่นเป็นเกมเยือนก่อนแล้วก็นัดที่4เนี่ยก็มา เดบิวต์ในบ้านในคัมนูแห่งใหม่ นะใครที่อยากจะติดตามอัปเดตเรื่องของสนามเนี่ยมันมี account ชื่อว่า Camp Nou Update Live นะครับใน X ใน Twitter นะก็สามารถมาติดตามได้นะครับเนี่ยเขาก็จะมีไปถ่ายคลิปต่างๆเพื่อให้เห็นว่าตอนนี้สนามเนี่ยเสร็จสิ้นไปเท่าไหร่แล้วนะครับเก้าอี้ติดตั้งเกือบหมดแล้วตอนนี้ นะแต่ว่ายังเหลือหลังคายังไม่เสร็จนะครับนี่ก็บรรยากาศภายในก็ เหลือเก็บงานอีกค่อนข้างเยอะแต่ก็สามารถเปิดใช้งานได้นะ 65,000 ที่นั่งอันนี้ภาพจากมุมสูงนะครับ นี่เดี๋ยวจะต้องมีโดมหลังคาขึ้นมาด้วย นะนี่คือข่าวสารในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์ทุกเจ้านะครับประกันจากคุณแมนก็ยังอยู่นะฝากเพื่อนๆด้วย อย่าลืมใช้บริการเป็นลูกค้าของคุณแมนได้นะครับอ่ะโอเคเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ